ครับผมก็มางาน Art Sense of Thai นะครับที่ Central Embassy ครับก็จัดร่วมกับทททนะครับก็เป็นการ celebrate สงกรานต์แบบรูปแบบใหม่ครับผมก็มีที่ให้ถ่ายรูปชิคๆแล้วก็มีโรงแรมต่างๆ ให้เราเลือกแบบว่าเลือกแพ็กเกจไปท่องเที่ยวได้ด้วยครับผม
เมื่อกี้มีสามสี่ชั้นเลยตะเวนดูมาทั่วเลยอิน
ใช่ครับใช่ก็จะเริ่มจากที่ชั้นล่างครับผมก็จะมีทั้งร้านอาหารไทยมีทั้งที่ถ่ายรูปต่างๆนะครับแล้วก็ตามชั้นต่างๆของที่ Central Embassy เนี่ยก็จะมีร้านแล้วก็โรงแรมมาออกบูธด้วยนะครับก็มาเยี่ยมชมกันได้ครับ
เป็นไงฮะเมื่อกี้มันมีมุมสวยๆถ่ายรูปด้วยแต่แต่ละที่เออเป็น
เยอะฮะ ใช่ครับก็จะมีมุมที่แบบว่าถ่ายกับตุงภาคเหนือครับผมแล้วก็จะมีร่มทางภาคเหนือก็อยู่หน้าห้างก็มีครับ
เออ แต่รูปแบบมันจะไม่เชยเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมัน
ใช่ใช่มันจะเป็นอะไรที่ลง ไอ จี ได้ครับผมก็แบบว่าใครที่เป็นสายแบบว่าสายโพสสายคาเฟ่ก็มาที่นี่ได้เหมือนกัน
เออ เออ อ่ะเอ็นฝากงานหน่อยลูก
ครับผมก็ฝากงานอ๋อโอเค
เออไอ้ฝากงานครับ
ครับผมก็ขอฝากงาน Art Sense of Thai นะครับที่ Central Embassy ครับมีตั้งแต่วันนี้ถึง สิบแปดอ่าสิบแปด
อืม
เมษายนนี้นะครับ
ไม่เจอกันนานเลยไม่ได้เจอหน้าสื่อกันนานมากหาย
นานนะ
เออ
หน้าสื่อไปทำอะไรมาบ้างครับ
สองน่ากลัวมากเลย <laughs>
เออ
หาย
รีวิว
ก็ได้
ไปนานแค่ไหนกับการ
รีวิวชีวิตหน่อย
ห่างหายจากอีเวนต์
ครับผม ครับตอนนี้หลักๆสองปีที่ทำคือทำทำร้านขนมครับผมน่าจะพอรู้กันว่าเรา
เออ
Holiday Pastry ครับ
เออ
ใช่ไม่ได้เข้างานเรื่องจริงเรื่องจริง
เอ อเป็นไงบ้างเอาตีก่อนเลยก็ได้
ก็ ก็ทำทำขนมแล้วก็
อืม
ที่ผ่านมาก็จะมีไปออกบูธบ้างครับแล้วแล้วเราเป็นเราเป็นคนทำเองเยอะไงฮะเราก็จะมีไปจัดบูธเองอะไรบ้างแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดือนหน้าก็จะเปิดหน้าร้านแล้วด้วย
อืม อ่า ก็แสดงว่าที่ทำออนไลน์มาทั้งไอ้ที่ทำออนไลน์มาทั้งหมดอะมันตอบมีกระแสตอบรับดีมาก
ใช่ ก็ค่อนข้างดีครับก็จะมีลูกค้าแบบว่าลูกค้าประจำอย่างเงี้ยตอนนี้ตอนนี้ล่าสุดเรามีลูกค้าเขมรเยอะด้วยครับ
เออ อืม เออ
ใช่
แล้วพอเปิดหน้าร้านทำเลอะไรเล็งไว้ที่ไหนยังไงอิน
อยู่เจริญนครซอยสิบนะฮะตรงข้ามกับอ่าห้างดังห้างหนึ่ง
อ่า อ่า
<laughs> ครับผมก็เข้าไปสุดซอยขวามือครับชื่อ The Holiday ครับผมเดี๋ยวใครเดี๋ยวอัปเดตผ่าน ไอ จี ให้ดูครับ
ลงทุนเยอะไหมฮะกับการเปิดหน้าร้านเนี่ยเพราะว่าพอธุรกิจพอเปิดหน้าร้านแล้วมันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น
ก็ ก็เยอะกว่าที่คิดนะครับตอนแรกคิดว่าจะเอารายได้จากที่ขายออนไลน์เนี่ยแหละมาเปิดหน้าร้านแต่พอทำไปทำมาด้วยความใจรักว่าเป็นร้านเราเองเนี่ยเราก็ค่อยๆเติมนิดแต่งหน่อยตอนนี้ก็เริ่มแบบบานปลายเล็กน้อย
เออ
เออบานปลายไปเยอะไหมคะอิน
เล็กน้อยเล็กหน่อยครับเล็กหน่อย
เออก็ยังอยู่ในคุมได้
คุ้มได้ครับผม
แต่อย่างสินค้าในร้านขนมอะไรเนี่ยอินก็ได้ข่าวอินเป็นคนออก
ใช่ครับใช่
เออทำสูตรของอินเองอะไรลงมือทำเองอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ก็จะมีบางขนมบางอย่างที่ขายอยู่แล้วใน Holiday Pastry ที่เป็นออนไลน์ครับ แล้วก็จะมีขนมที่เราคิดขึ้นมาใหม่สำหรับเมนูหน้าร้าน
อืม ช่วงสงกรานต์นี่จะมีเมนูอะไรใหม่ๆออกมาอีกไหมฮะ
สงกรานต์ก็จะมีอ่าขายของเลย ก็สงกรานต์นะครับก็ Holiday Pastry ก็จะออกเป็นเมนูลายของผลไม้หมดเลยครับก็จะเป็นผลไม้ไทยพวกทุเรียนพวกมะม่วงน้ำดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเอามาทำเป็นเค้กครับผม
เตรียมตัวกับการรับลูกค้าไงบ้างครับช่วงสงกรานต์เป็นช่วงเทศกาลคนต้องเยอะค่ะ
ก็ช่วงนี้กำลัง scout อ่าพนักงานอยู่ครับผมก็จริงๆให้กำลังหาอยู่เลยครับถ้าเกิดใครอยากมาสมัครงานก็มาสมัครกับอินได้นะครับ
ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดทำทั้งหน้าร้านและทั้งออเดอร์จากออนไลน์เนี่ยมันจะทำให้ยากขึ้นไหมอะการบริหารจัดการนะอิน
ยากเหมือนกันครับคือคือเราโตจากออนไลน์เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการเราก็จะค่อนข้างแบบว่าเป็นออนไลน์เยอะหรือว่า sizing ของขนมเราก็จะเป็นขายเป็นปอนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอมาเป็นหน้าร้านอย่างเงี้ยมันต้องขายเป็นจานเงี้ยมันก็ต้องต้องมีแบบว่ามีน้องๆพนักงานที่เรารับเข้ามาเพิ่มแล้วก็ดูแลแบบเป็นจานอีกด้านหนึ่งก็จะแยกครัวกันเลยชัดเจนครับ
อย่างสต็อกนี่ถ้าเป็นออนไลน์เราจะรู้ล่วงหน้าแล้วว่าเออมีสต็อกมีออเดอร์มาเท่าไหร่แต่พอเปิดหน้าร้านเนี่ยเราคาดเดาไม่ได้อันนี้จะทำให้เรายากขึ้นไหมในการบริหารจัดการ
ใช่ใช่แล้วทำเป็น pre-order ครับ ก็คิดเดาว่าน่าจะต้องเริ่มจากการกะเกณฑ์ก่อนครับอาจจะเริ่มแบบว่าเออวันหนึ่งเราทำประมาณนี้ก่อนนะแล้วก็ลองดูว่าลูกค้าเข้ามามากน้อยแค่ไหนก็ค่อยปรับตามเวลา
กลัวเรากลัวขนมไม่เพียงพอไหมว่าลูกค้าแบบ
เออ
ขอขอให้ไม่
เยอะอย่างเงี้ย
หน้าร้านก็เยอะออเดอร์
เพียงพอครับ
เออ
ก็เยอะอะไรเงี้ย
ขอให้ออเดอร์เยอะไว้ก่อนไม่เป็นไรฮะ
ฝากร้านหน่อยค่ะอินค่ะ
ครับผมก็ขอฝากร้านนะครับ ไอ จี Holiday Pastry นะครับแล้วก็ร้านคาเฟ่ชื่อ The Holiday นะครับอยู่เจริญนครซอยสิบครับ
อืมยังไม่ได้เจอกันนานช่วงนี้ก็เที่ยวบ่อยนะคะ
บ่อยฮะ
เออ
ไม่ใช่เที่ยวอย่างเดียวขายของเก่งด้วย
เออ
<laughs> ครับผม
เออ
ยังไงช่วงนี้เที่ยวบ่อยมากขึ้นเพราะว่าละครเริ่ม
จริงจริงๆผมเที่ยวบ่อยอยู่แล้วครับแต่ว่าช่วงนี้พอโควิดก็ไม่ได้ไปเมืองนอกก็เลยเที่ยวเมืองไทยเยอะก็จะเป็นแนวทะเลครับผม
ถ่ายเสร็จแล้ว
เออ
ใช่เมื่อวานก็เพิ่งกลับมาเหมือนกันครับ
คนแซวว่าช่วงนี้ขายของเก่งมากเลยนะคะคุณ
อ่ะเอาเอาแค่หลังพอเอา
พอไปทะเลก็ต้อง
เออ
หลังพอ
พอไปทะเลก็ต้องถอดอะเนอะ
<laughs> มันก็มีบ้างครับผมมีบ้างครับ
ตอนนี้หุ่นเหินเป็นไงบ้างฮะโอ
อืม
ช่วงนี้ช่วงนี้อาจจะผอมลงมาหน่อยครับ
เค
เออ
ใช่คนช่วงนี้คนก็ทักเยอะว่าผอมลงมา
เออพอมันลงมาเยอะไหมน้ำหนักลงมาเยอะไหม
ก็เยอะครับจากตอน ผมที่ตอนเปิดกล้องแล้วกันเนาะตอนเปิดคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับตอนแรกๆสัก ผมกำลังบิวขึ้นไปหกสิบเจ็ดอย่างเงี้ยตอนนี้เหลือหกสิบสองแล้วครับลงมาเยอะเหมือนกันครับ ใช่
แล้วตอนนี้ก็ยังซิกแพคก็ยังยังมีอยู่
ยัง
อ่ะ
ยังพอหลงเหลือ
ยังยังแน่น
หวังหวัง
อยู่ใช่ไหม
อยู่ไหม
ว่า
เออ
ที่ที่เรียกต้องกลับไปฟิตใหม่เพราะน้ำหนักลงมาเยอะขนาดนี้เพราะว่าหุ่น
ก็ก็มีบ้างครับแต่ว่าในเอ่อตอนถ่ายคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับช่วงแรกๆที่แบบว่าต้องค่อนข้างโชว์เนื้อโชว์หนังนิดนึงก็ผ่านไปด้วยดีแล้วครับผมตอนนี้ก็เลยแบบว่ายังสบายๆอยู่
พอโชว์บ่อยขึ้นมีคนแซวเยอะมากเลยฮะ
มีครับ
เออ
แซวคนคนไม่ได้แซวน้อยลงเลยครับยังยังคงเขินอยู่ครับ
เออ เออทำตัวไม่ถูกไหมว่าเป็นคนแซวเยอะอย่างเงี้ยอีก
ก็ก็นิดหน่อยฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูในละครก็ได้ครับ
อยากจะมีงานแบบว่าแนวถ่ายสปอร์ตเข้ามาไหมอ่ะโชว์หุ่นโชว์กล้ามอะไรเงี้ย
อ่าไม่ต้องเยอะมาก <laughs> ก็ก็มีได้ครับแต่สมมติว่าถ้าเกิดแบบเราจะมีงานที่ต้องโชว์นิดหน่อยเราก็ต้องแบบว่าเตรียมพร้อมมีเวลานิดนึง
เรามี limit ขนาดไหนในการที่จะรับงานแบบสไตล์นี้
ก็ต้องดูเป็นงานๆไปแหละครับเอาที่เหมาะสมมากกว่า
อืมช่วงนี้ก็กลับมาปั้นหุ่นมาฟิตหุ่นเหมือนเดิมป่ะหรือยังไง
ช่วงนี้ปั้นร้านก่อนครับช่วงนี้ปั้นร้านอยู่เปิดสงกรานต์ครับสงกรานต์
ปั้นร้านก่อน เออ ว่าจะผอมไปกว่านี้ไหมอิน
กลัวกลัวเหมือนกันครับไม่อยากไม่อยากให้ผอมไปกว่านี้เดี๋ยวใส่เสื้อผ้าอะไรไม่ค่อยสวย
เออ
อ่ะถามถึงคุณมีปาฏิหาริย์หน่อยหนึ่ง
ครับผม
แฟนคลับรอลุ้นมากอยากดูเต็มที่แล้ว
คุณหมีปาฏิหาริย์ถ่ายทำไปสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับก็ก็พยายามเร่งถ่ายกันอยู่ครับอาทิตย์หน้าแล้วก็ไปถ่ายที่เชียงใหม่กัน เจ็ดแปด วันเลยครับ
จาก step จาก
ใช่
step การถ่ายทำตั้งแต่เริ่มเปิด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 โปรเจกต์มารู้สึกจะ delay ลงไปเยอะนะอิน
delay เหมือนกันครับเพราะว่าด้วยโควิดด้วยก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราจำกัดคนเข้ากองครับผมก็ก็ค่อนข้างเยอะเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ โอ้รู้เลยว่าป้าแจ๋วหรือว่าทีมงานอ่ะคือคือตั้งใจมากกับทุกฉากทุกซีนเลยคือวันหนึ่งเงี้ยสมมุติว่าเราวางไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ ซีนเงี้ยเราถ่ายจริงๆแล้วได้สิบกว่าซีนนิดๆเองเพราะว่าเราแบบพยายามแบบให้ทุกซีนแบบว่าดีที่สุดจริงๆอะครับ
อืมมันทำให้ล่าช้าลงมากไปกว่าเดิมไหมอิน
ก็ก็ล่าช้าลงเล็กน้อยครับผมแต่ว่ายังไงก็น่าจะได้ออนปีนี้อยู่แล้ว
อืมนักแสดงแต่ละคนว่าไงบ้างก็เต็มที่ใช่ไหม
ก็ก็เต็มที่ครับก็ก็เต็มที่แล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับมีผมมีเอ่อพี่จอบทัชพลครับผมมีตีมีเฟิร์สแล้วก็เอ่ออีกตัวสำคัญหนึ่งก็คือพี่อุ๋มประภาสีครับผมก็
ได้จ้ะ ถามถามเรื่องของป้าแจ๋ว
ก็ ก็น่าสนใจเพราะว่าเพราะทุกคนเต็มที่แล้วก็เป็นละครเกี่ยวกับครอบครัวด้วย
เรื่องปั้นฉากแต่ละฉากที่ปั้นละเอียดมาก
เออเมื่อกี้นางพูดนะ
ฮะ
มันพี่จะถามว่าคือป้าแจ๋วทำงานเรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดมากแต่ละฉากกว่าจะปั้นมาได้นี่บางทีใช้เวลานานมากอะไรเงี้ยการทำงานทำให้เราแบบว่าเหนื่อยไหมกับการทำงานเรื่องนี้
ละเอียดครับละเอียด นานฮะ ไม่ไม่เหนื่อยแต่เราต้องทำการบ้านมาดีครับคือแบบว่าเราจะไม่มีเราห้ามมาอ่านบทหน้าเซตหรืออะไรเงี้ยเราควรจะแบบอ่านจากบ้านมาเลยแล้วก็จำพื้นฐานให้ได้มาก่อนแล้วก็ค่อยมาปรับตัวละครหน้าเซตเอา
อืม
แผนในการ on air มันเลื่อนไปด้วยไหมอิน
เออมีเรื่องนิดหน่อยครับแต่ว่ายังไงก็น่าจะเป็นปีนี้ครับ
ได้มีกระแสข่าวว่าการ on air นี่คือจะไปต่างประเทศด้วย
ใช
worldwide ด้วยใช่ไหมฮะ
่ ใช่ครับแต่แต่ยังพูดมากไม่ได้ผมก็ก็เอาเป็นว่านอกจากไทยแล้วเราก็จะมีแบบว่าไป
แผน อ่า
ทั่วเอเชียแล้วก็ทั่วโลกเลยครับแล้วก็
อืม
ถ้าตอนนี้ที่รู้ก็คือแบบว่าเกือบจะทุกประเทศในเอเชีย
อืม
เตรียมตัวกับรับมือกับกระแส
รับ
ฮะ
ตอบรับยังไงบ้างฮะอิน
ก็จะฟิตร่างกายแล้วก็ออกอีเวนต์เยอะๆแล้วก็รับงานเยอะๆ
<laughs> เที่ยวเยอะต้องกลับมาหาเงินเนอะ
เออ
<laughs> เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอละครปุ๊บไม่เที่ยวแล้วครับผมอยู่อย่างเดียวเลยฮะ
อ่า
เดี๋ยวพอละคร on air เดี๋ยวจะมีฐานแฟนคลับแบบต่างประเทศต่างชาติมากขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ครับตอนตอนนี้ก็พอเริ่มมีบ้างครับที่ที่จีนที่ญี่ปุ่นเลยครับ
ก็พร้อมเต็มที่เนาะ
เต็มที่ฮะ
เออ
นี่คือกระแสข่าวก่อนหน้าดาว
กระแสข่าวก่อนหน้านี้หน่อย
ครับผม
เออกับกับพี่พี
กับ ความสัมพันธ์ต่างๆที่คนแบบจับโยงว่า
เออ
เอาคนไหนกันแน่ฮะ
เรา พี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 
พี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 
เพื่อเอ่อพีพี
เออพีพีไง
อ่า
ไม่มีอะไรเลยครับผมไม่มีอะไรเลยครับ
เออสรุปว่าสถานะคือเป็นเราสนิทกัน
สนิทกันครับผมใช่
อืมเป็นเพื่อนกันเหรอหรือยังไง
กับพี่
เป็นเพื่อนกันครับผม
กับพีพีรู้จักกันมานานได้ยังอิน
นานมากแล้วครับเพราะว่าพีพีอ่ะเป็นเพื่อนสนิทกับน้องสาวของเพื่อนสนิทผม
อ่า
ฉะนั้นจะรู้จักตั้งแต่มัธยมแล้วครับเกินสิบปีแล้วครับใช่แค่ว่าตอนนั้นน้องยังไม่ได้เข้าวงการเฉย
โอ้
อืมก็เกือบจะเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกันเลยนะเนี่ย
อ๋อ
คือเป็นเพื่อนกันข้างๆกันเลยใช้คำนี้ดีกว่าครับแล้วพอพอแบบว่าโตโตขึ้นมาอยู่ในวงการเดียวกันก็แบบรวมกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันแล้ว
เออ คืออย่างก่อนหน้านี้เวลาเราไปเที่ยวด้วยกันหรือไปไหนกันเราก็ไปเป็นแก๊งอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับยิน
ใช่ครับคือเป็นแก๊งที่อยู่กันมาแบบเกินสิบปีแล้วอะครับ
เออเราตกใจไหมอยู่ๆเอ้าคนจับโยงเลย
เออโดนโยงโดนโยง
ผมโดนจับโยงกับทุกคนอยู่แล้ว <laughs> ครับผมก็ก็โอเคเฉยครับไม่ได้อะไรครับ
<laughs> อืมมีโอกาสได้คุยกับพีพีไหมกับเรื่องนี้
ไม่ไม่มีครับเจอก็ยังเจอกันนะแต่ก็ไม่ได้คุยเพราะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรกันทั้งคู่ครับ
เออ
ให้กำลังใจเขาไม่กระแสเขามาแรงมากตอนนี้เพิ่งถึงการเราด้วยล่าสุด
เออ
อะอันไหนฮะ
กระแสกระแสซีรีส์เขาค่อน
อ๋อ
มาแ
ข้างมาแรง
อ๋อก็
รงแล้วมีการแบบให้กำลังใจเขาไหม
อุ้ยดีใจแล้วก็ลุ้นแทนนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าภาคสองเขาก็จะออกเร็วๆนี้ด้วยก็ก็ก็คอยติดตามอยู่แล้วผมก็ชอบแบบช่วย
อ่า
feed ช่วย twitter อยู่เหมือนกัน
เราจะต้อง speed ตัวเองมากยิ่งขึ้นไหมเพราะว่าของเราก็ใกล้แล้วเหมือนกัน
ของผมก็ไม่น้อยหน้าครับคุณหมีปาฏิหาริย์
เออ ขายของ ไอเดียไม่มีอะไรเนาะ
<laughs> ครับผม
อ่ะฝากผลงานที่คุณใจดีนะให้ติดตามกันได้ช่วงนี้
ครับก็ฝากละครคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับ
ร้านด้วยร้านด้วย
on air ภายในปีนี้แน่นอนครับทางช่องสามกดสามสิบสามครับ
ร้านด้วยร้านขนมด้วย
อ๋อแล้วก็ร้านครับผมร้าน The Holiday ครับที่เจริญนครซอยสิบครับเปิดเดือนหน้าเดี๋ยวคอยอัปเดตผ่าน ไอ จี ให้ดูครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปเปิดหน้าก่อนกันโอเค
เอ้ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณอินค่
ับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ เดี๋ยวให้พี่จอยก่อนนะแล้วเดี๋ยวหนูต่อ
เดี๋ยวผู้ถ่ายรูปก่อนจอยมันยกไป
อ่าเดี๋ยว
insert กัน insert กัน
ไอ insert ก่อนครับทุกคน
เออตรงนั้นพี่หนุ่มไม่เอานิ่งเดี๋ยวพี่หนุ่มก็ไปสับที่ห้องอยู่ดี
พี่ไม่เอา ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวพี่เจออีกทีตอนโปรโมทซีรีส์แน่เลยอ่ะ
เป็นปลายปีนั่นเลยฮะ
ไม่อินจะวางใจเอาอีเวนต์บ้างสิเดี๋ยวพอมีอีเวนต์ก็ออกบ้าง
นี่อีเวนต์แรกเลยมันต้องนานมากเลยนะเนี่ย
อ๋อ
ข้ามปีแล้วอินปีที่แล้วทั้งปีพี่แทบไม่เจอกันเลย
อ๋อครับ อ่าจ้างได้ครับอยู่เลยจ้างได้
มันบอกสองปีไม่ใช่เหรอใช่ไหม
อุ้ยนานน่าจะสองปีพี่หนุ่ม
นาน เจอเจอครั้งสุดท้ายที่ไหนก็ไม่รู้จะไม่ได้คอนเสิร์ต
หนูเจอนางตอนงานประกาศรางวัล แคส ใช่
อ่ะได้
เกรงใจจังเลยแต่เดี๋ยวเชิญนะฮะ
เออเปิดร้านเชิญสิเชิญสิเดี๋ยวพี่ไปพี่ไปทำสกู๊ปให้ เออ อ่ะอินมาพี่ถ่ายรูปก่อนลูกขอบคุณค่ะ
เอาบุญธรรม
ต้องเลี้ยงดูกูต่อไป พี่จอยก่อนเชิญนะกูถ่ายรูปให้
จอยก่อน
นานๆได้เลยพี่จอย
ไม่ถ้าสมมติพี่หนุ่มจะถ่ายถ่ายก่อนเลยเดี๋ยวพี่จอย
กันนี่ไงเนี่ยไปถ่ายตรงนู้นไม่ถ่าย ก็เดี๋ยวจะไปละ
พี่จอยเสร็จก็หนูพี่แน็กเดี๋ยวยกออกข้างๆเลยก็ได้
หนูขอคนสุดท้ายก็ได้พี่หนูขอด้วย
อามารินขอสุดท้าย
อเมริกาเนี่ย
ไม่พี่
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ไปงานต่อป่ะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ